สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M สำหรับวันนี้นะเราก็กลับมาอีกครั้งนะกับการรีวิวหนังสือชุดคลังสยองของอาจารย์ Junji อิโตะ นี่เลยมาดูกันว่าวันนี้จะรีวิวเล่มไหนบ้างเล่มแรกก็จะเป็นโทมิเอะนะก็คือจะเป็นคลังสยองเล่ม1กับเล่ม2นี่อันนี้ก็จะเป็นของไทยนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้ ค่อนข้างหนาอยู่ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษของ VIZ นะก็จะเป็นประมาณนี้ คือเล่มเขาก็จะมีแอบซ่อนลวดลายเอาไว้ถ้าดูเนี่ยเห็นปะหนามากเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดู ทั้งสองอัน ก็คือเอาสองเล่มนี้มารวมกันก็ได้เล่มนี้นะนี่คือความสูงโห ต่างกันเยอะอยู่นะเนี่ยตรงนี้ โอเคแต่เนื้อหาข้างในเนี่ยเหมือนกันแน่นอนไปเราไปดูกันว่าเนื้อหาของเล่มนี้เป็นยังไงบ้างโอเคเล่มแรกนะก็จะเป็นผลงานชิ้นแรกของอาจารย์จุนจิที่ส่งประกวดแล้วก็ชนะเป็นเรื่องของโทมิเอะนี่เราให้ดูก่อนนี่คือหน้าโทมิเอะฉากแรกเลยที่ออกมานะก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเรื่องของโทมิเอะผู้หญิงที่สวยแต่ถูกเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์เนี่ยฆ่า นะระหว่างทัศนศึกษาจากนั้นเพราะว่ากลัวความผิดเนี่ยพวกเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์เนี่ยแยกศพของโทมิเอะเนี่ยออกเป็นส่วนๆแล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเอาไปคนละหนึ่งชิ้นเพื่อเอาไปทำลายศพนะฮะแต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นอยู่ดีๆโทมิเอะเนี่ยเขาก็กลับมาที่โรงเรียนทุกคนก็ตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นโทมิเอะเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละก็คือตายแล้วก็เกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะแต่ที่เรากำลังเปิดให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็นลายเส้น ในเล่มแรกจะเห็นว่ายังแปลกๆอยู่ เล่มเนี้ยเล่มหนึ่งเนี่ยตอนที่เราชอบเนี่ยก็คือจะเป็น3ตอนต่อเนื่องกันชื่อว่า รูปถ่าย จุมพิษแล้วก็คฤหาสน์เนี่ยเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องโดย คิสโกะนะตัวนี้นะ ตัวเนี้ยก็คือจะเป็น3เรื่องต่อเนื่องกันหมดเลยเพราะคิสโกะเนี่ยเขาเป็นคนแรกที่ถ่ายรูปแล้วติดรูปวิญญาณของโทมิเอะ จำได้ไหมมีของเล่น ในตัวคลิปแรกเนาะที่เป็นชิ้นเนี้ยเนี่ย คืออันเนี้ย คิซิโกะเนี่ยเขาเห็นเป็นคนแรกเลยนะถ่ายรูปแล้วก็ติดรูปมาหน้าแบบนี้มาโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องมันก็ดำเนินต่อไป เรื่อยๆนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นปะเขาเห็นแล้วว่ารูปถ่ายเนี่ยถ่ายติดโทมิเอะสองหน้ามันก็จะดำเนินต่อไปอย่างนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเนี่ยก็คือตอนจุมพิษซึ่งต่อเนื่องกันเลยนะตอนจุมพิษเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่โทมิเอะเนี่ยแยกร่างออกมาแบบโอ้โหเป็นร้อยเลยอ่ะเป็นร้อยร้อยร่าง จากเลือดของเขานี่ ดูสิ จากเศษเลือดของโทมิเอะนะเขาก็แยกออกมาเป็นอย่างนี้ดูสิโอ้โห และตอนสุดท้ายที่เราชอบในเล่มนี้คือคฤหาสน์ คฤหาสน์เนี่ยก็ที่เราชอบเนี่ยเพราะว่าโทมิเอะเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนึงนี่เห็นปะ โอ้ นี่ดูโอเคคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันตัวเล่ม1กับเล่ม2เนี่ยเนื้อเรื่องจะต่อเนื่องกันสิ่งที่เราอยากให้ดูในเล่ม2เราไม่ได้จะสปอยเนื้อหาเนาะแต่เราจะให้ดูลายเส้นของอาจารย์ซึ่งมันมีการพัฒนาแบบโอ้โห สูงมากนี่ดูตรงนี้เห็นปะนี่คือโทมิเอะ ในเล่ม2แล้วเปรียบเทียบกับโทมิเอะในเล่มแรกที่เราเปิดให้ดูตอนต้นคลิปเนาะจะเห็นว่าโทมิเอะในเล่ม2เนี่ย เขาสวยขึ้นสวยขึ้นเยอะและเขาก็จะมีหลากหลาย นี่หลายร่างด้วยนะหลายรูปแบบอย่างนี้ผมสั้น นะแล้วก็สีผมอ่อนอะไรแบบนี้ สวยดี นะก็ถ้าใครชอบเนี่ยความสยองแบบเนี้ย รูปแบบเนี้ยลายเส้นอย่างเงี้ยก็ไปตามอ่านกันได้นะคลังสยองเล่ม1เล่ม2ในชื่อบทว่าโทมิเอะโอเคไปชมเล่มต่อไปกัน เล่มต่อไป ก็นี่เลยเล่มที่3นะชื่อตอนว่าคำสาปตามใจฉันของโซอิจิเนี่ย รูปเล่มก็จะเป็นอย่างนี้เป็นธีมสีเขียวนะสีเขียวไปตอง ก็หนาพอประมาณนี่เลย เปรียบเทียบให้ดูโซอิจิ ที่เรารีวิวไปในคลิปแรก หน้าเรียวนะเหมือนไปศัลยกรรมมาโอเคเดี๋ยวเราให้ดูใน เล่มโซอิจิเนี่ย ก็จะเป็นเด็กหนุ่มนะตัวซีดๆหน้าแบบอย่างเงี้ยหน้าหลอนๆจะเห็นป่ะเดี๋ยวให้ดู เขาก็จะแบบมีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีพลังเวทมนต์เล่นคุณไสยจะด้วยการเล่นคุณไสยหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แหละแต่เขาเชื่อแบบนั้นเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาทำของเขาทำอะไรใส่ใครเนี่ยคนคนนั้นจะต้องได้รับผลกรรมนี่เห็นไหม ก็จะมีเล่นแบบทำเป็น ตุ๊กตาอย่างเงี้ยตุ๊กตาหุ่นฟางนะแล้วก็จะมีคนโดนเขาก็เชื่อว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเป็นเพราะว่าเขาทำของทำอะไรใส่ ก็จะดำเนินเรื่องอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าแต่ละบทเนี่ยมันก็จะจบแบบตลกตลกหน่อยอ่ะคือเหมือนเป็นเล่มที่อาจารย์เขาเขียนเป็นแบบว่าเป็น black comedy นะก็คือเริ่มเรื่องแบบหลอนๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่ก็โซอิจิแต่ว่าพอตอนจบของแต่ละตอนเนี่ยก็จะแบบจบแบบขำๆโซอิจิต้องแบบว่าเจ็บตัวเองอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยอ่านไปแล้วมันก็โอเคนะก็เพลินๆดีคือลายเส้นสยองแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ชวนขำตอนที่เราชอบของเล่มนี้เนี่ยก็คือตอนที่ชื่อว่าโลงศพนะเนี่ยก็จะเป็น ตอนที่คุณปู่ของโซอิจิเนี่ยอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาทำโลงศพใครห้ามก็ไม่ฟังเลยบอกคุณปู่เดี๋ยวจะไม่สบายเดี๋ยวจะอะไรอย่างคุณอย่างนี้แกก็ไม่ฟังแล้วยิ่งด้านมาเจอหลานรักอย่างโซอิจิเนี่ยยุเข้าให้อีกว่าคุณปู่คุณปู่ต้องทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิถึงจะสวยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ตอนโลงศพบอกคุณปู่ต้องทำทรงนี้นะโลงศพฝรั่งนะอะไรอย่างเงี้ยคุณปู่ก็โอ้โหบ้ายอหลานเนาะก็ทำใหญ่เลยเนี่ยก็จะทำออกเป็นอย่างเงี้ยหลายๆแบบจน วันหนึ่งคุณปู่ก็ตายจริงๆนี่ตายตามที่คนในครอบครัวเคยเตือนเอาไว้เลย เกิดอะไรขึ้นนี่เห็นป่ะคุณปู่เขาก็กลับมาทำภารกิจต่อเพราะว่าหลานรักบอกว่าต้องทำโลงศพให้สวยๆเนี่ยก็ดูหน้าตาของคุณปู่ก็หลอนนะแล้วยิ่งตอนใกล้จะจบนี่อ่ะเราทิ้งไว้ที่ฉากนี้แล้วกันเราบอกเลยว่าฉากต่อจากเนี้ยเสียวสันหลังมากโอเคใครอยากดูหรือว่าอยากรู้จักโซอิจิให้มากขึ้นนะเนี่ยจากเนี่ยสมมติใครซื้อกล่องสุ่มอยากรู้จักเขาให้มากขึ้นก็แนะนำเล่มนี้เลยคลังสยองเล่มที่3คำสาปตามใจฉันของโซอิจิไปดูเล่มต่อไปกัน เล่มต่อไป นี้เลย นะในคลิปแรกชายหนุ่มที่สี่แยก ก็มาจากคลังสยอง เล่มที่4รักที่ทรมานของคนตายนะเนี่ยหน้าปกก็จะเป็นอย่างเงี้ยธีมตัวหนังสือก็จะเป็นสีม่วงนะ นี่ข้างหน้าข้างหลังเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีฉบับภาษาอังกฤษก็ คล้ายๆกันต่างกันก็คือ ธีมตรงนี้เขาจะใช้เป็นสีเขียวแทนเนื้อหาอะไรเราให้ดูเนื้อหาข้างในก่อนว่าต่างกันยังไงนี่ข้างในก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ รูปเหมือนกันเลยเนี่ยต่างกันก็คือแค่เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเอง อย่างอื่นไม่ได้ต่างกันอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องเล่มที่4กันเล่มที่4เนี่ยโอเคเห็นหน้าปกเป็นชายหนุ่มที่กลางสี่แยกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยเขาแบ่งออกไปทั้งหมด3 part นะก็คือ รักที่ทรมานของคนตายเนี่ยจะเป็นแค่ part แรกแล้วก็จะมีอีก2 part ที่เหลือโอเคเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเมืองแห่งหนึ่งซึ่งมีหมอกลงจัด ค่อนข้างบ่อยนะในวันที่หมอกลงจัดเนี่ยถ้าไปยืนที่กลางสี่แยกแล้วถามคำถามคนที่เราเจอเป็นคนแรกของวันนั้นเนี่ยคำถามนั้นเนี่ยก็จะได้รับคำตอบนี่เลย เนี่ย ประมาณอย่างนี้นะนี่คือลายเส้นเดี๋ยวให้ดูลายเส้นก่อนโอเคคราวนี้มันก็คงจะดีถ้าคำตอบนั้นมันดีแต่จะกลายเป็นว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ยมีชายหนุ่มรูปงามเนี่ยสวมเสื้อสีดำนะดูดิรูปร่างหุ่นดีเลย กลับมาเดินแล้วก็คอยให้แต่คำทำนายที่แบบหลายๆคนที่ได้รับฟังเนี่ยเมื่อไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็คือจะฆ่าตัวตายแล้วดูสิ เห็นไหมเขาเนี่ยก็จะมายืนรอ อยู่ที่สี่แยก หนึ่งก็คือเพื่อรอขอคำทำนายใหม่อีกครั้งหนึ่งสองก็คือรอที่จะเจอชายหนุ่มที่กลางสี่แยกอย่างนี้เพราะว่าคือหล่อมากนี่เห็นปะชายหนุ่มที่สี่แยกนี่นะ เราให้ดูคร่าวๆแล้วกันเรื่องเนี่ยก็ดำเนินไปเรื่อยๆต่างคนก็ต่างมาขอคำทำนายกันจนพระเอกเนี่ยเขามีปมในวัยเด็กเขาก็เลยมาแก้ปมนั้นด้วยการที่มาบอกแต่คำทำนายดีๆก็คือสวนทางอ่ะนี่เห็นปะเขาก็จะใส่เป็นเสื้อสีขาวนะแล้วก็นี่ชายหนุ่มที่สี่แยกจะใส่เสื้อสีดำเขาก็จะมาคอยบอกแต่คำทำนายดีๆแต่บอกไปเนี่ยก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็กลายเป็นว่าเห็นไหมกลับมีคนเนี่ยตายจากคำทำนายหรือว่าคำสาปเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าชายหนุ่มที่สี่แยกเนี่ยเขาพยายามที่จะ บอกแต่คำทำนายร้ายๆและทุกคนก็จะฆ่าตัวตายด้วยการใช้มีดคัตเตอร์กรีดคอนี่ขออภัยด้วย ให้ดูฉากน่ากลัวไปหน่อยโอเคจนเรื่องมันก็ดำเนินผ่านไปผ่านไปคนตายเนี่ยคิดดูสินับร้อยนับพันเต็มเมืองไปหมดแล้ว เนี่ยพระเอกเลยก็จะพยายามแก้ไขนี่ฉากนี้ เห็นปะ เนี่ยก็คือคนตายก็มากขึ้นชายหนุ่มก็ยังคงโปรยแล้วก็คอยบอกแต่คำทำนายร้ายๆจนพวกพระเอกเนี่ยก็เริ่มรวมตัวกันแล้วก็คอยแก้ทางด้วยการบอกคำทำนายดีๆมาดูกันว่าแล้วผลเนี่ยจะเป็นยังไงพระเอกจะช่วยเมืองนี้ได้ไหมโอเคต่อไป part ที่2กับ3เนี่ยเรา เรียกมันว่า part Addams Family นะเราอ่านแล้วเรารู้สึกไปแบบนั้นมันชื่อตอนว่าพี่น้องฮิคิซุริป่วนพิสดารก็จะมีทั้งหมด2ตอนเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่านแล้วมันก็เหมือนเป็น Addams Family อ่ะก็คือเป็นครอบครัวแบบหลอนๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชอบทำเรื่องหลอนๆเราก็อ่านไปงั้นก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ส่วน part สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสั้นสยองขวัญทั่วๆไปซึ่งเราก็ไม่ได้ชอบอะไรโอเคถ้าใครอยากทราบเรื่องของชายหนุ่มที่สี่แยกเรื่องของคนคนเนี้ย ชายที่ว่ากันว่าหล่อที่สุดในจักรวาลของอาจารย์จุนจิก็ไปหาคลังสยองเล่มที่4มาอ่านกันได้นะครับไปดูเล่มต่อไปกัน